มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับอยากให้ทุกคนนะครับลงทะเบียนแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันสําหรับผมเองก็มีโรคประจําตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหมอบอกว่าไม่เป็นไรนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกันหลังจากฉีดเสร็จก็แบบนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีอาการอะไรนะครับอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนให้มาฉีดกันเยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนผมเปคพลิตโชคนะครับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับราชวิทยาลัยจุฬาภรครับสำหรับวัคซีนเข็มแรกของผมเองเลยนะครับก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนให้มาฉีดกันเยอะๆเลยครับวันนี้คนน้อยมากๆเลยนะครับและยังมีสเปซสำหรับทุกคนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับ วันนี้ผมมาทำให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะครับลงทะเบียนแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเลยครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องทํากันนะครับเพื่อประเทศของเราเพื่อโลกของเรานะครับจะได้ไม่แพร่เชื้อกันไปก็สําหรับผมเองก็มีโรคประจําตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกัน อะไรอย่างเงี้ยผมเพื่อตัดสินใจมาฉีดนะครับ<ม>เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนรบอบข้างครอบครัวเราเพื่อนๆเ,เราจะได้ไม่เป็นไม่เป็นแบบผา่าไปให้เขาติดนะครับใ<ม>ช่แล้วครับก็ก่อนที่จะมาฉีดนะครับผมก็ไปปรึกษาคุณแพทย์คุณหมอส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็ถามเขาว่าจะมีจะเป็นอะไรไหมในเมื่อเรามีาโรคประจําตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอบอกไม่เป็นไรไม่เกี่ยวอะไรเลยก็สามารถฉีดได้ปกติและทํา กิจวัตรประจํยายวันได้ตามปกตินะครับคอนเฟิร์มว่าไม่เจ็บจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าฉีดไปแล้วครก็ยังไงเชิญชวนทุกคนนะครับลองมาฉีดนะครับไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศก็ได้นะครับมีตั้งหลายแห่งนะครับมาฉีดกันเยอะๆเลยนะครับแล้วเราก็จะได้รีบพัฒนาเรารีบหายจากโควิด19กันเร็วๆแล้วเรากลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมเร็วๆนะครับ หลังจากฉีดเสร็จก็แบบนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีอาการอะไรนะครับก็เดี๋ยวลองดูอาการอีกสักหนึ่งสองชั่วโมงอะไรนะครับแต่ก็คุณหมอบอกใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับไม่นานนะครับก็คือจริงๆแล้ววันนี้มาเป็นตัวแทนของแกร์มี่เลยนะครับก็อยากจะมาบอกให้วัยรุ่นทุกคนเลยนะครับว่าจริงๆมันคนไหนที่กลัวเข็มยังไม่อยากฉีดไม่มีโอกาสหรือลอส,สิ่งที่ดีกว่าหรือว่า รอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอหรอกครับผมว่าดีที่สุดคือมาฉีดก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถติดกับจากใครที่ไหนยังไงก็ได้อะไรเงี้ย<ม>ก็มผมว่าเป็นประโยชน์กว่าครับมผมเลยตัดสินใจมาฉีด<ม>การฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดคือ<ม>การฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ<ม>เราจะได้ ทำให้ประเทศของเราฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับยังไงผมก็ขอบเป็นกําลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทีนะครับทาง Grammy เองนะครับศิลปินทุกคนนะครับก็เป็นกําลังใจให้นะครับอยากจะให้ทุกคนสู้ๆด้วยความเข้มแข็งของทุกคนแล้วนะครับผมว่ามันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะครับยังไงสู้่สู้กันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ เป็นที่ฉีดวัคซีนนะครับจริงๆมีข้างนอกอีกหลายๆโซนเลยนะครับมีโซนวัดคอมดันอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็เขาทํางานกันหนักมากจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาให้กําลังใจจริงๆแล้วมันมีการ donation ใช่ไหมครับแล้วก็มันมีหลายๆที่นะครับผมว่าอยากจะเป็นกําลังใจให้กับแพทย์พยาบาลนะครับและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ทํา ทําคุณประโยชน์แบบนี้นะครับให้โควิดหายไปนะครับทุกคนเต็มที่มากผมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาฉีดในวันนี้นะครับเราเห็นพี่ๆทุกคนมาแบบว่าทํางานหนักได้มาถ่ายรูปกับพี่ๆหลายคนก็โอเครู้สึกให้เขามีกําลังใจครับ